สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ จาก iTunes นะครับ ลงไปใน iPhone หรือ iPad สำหรับใครที่มี iPhone iPad อยากจะดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็จะมีวิธีการดาวน์โหลดได้ 2 แบบ ก็คือดาวน์โหลดในโทรศัพท์ หรือไม่ใน iPad เอง หรือไม่ก็อย่างที่ผมจะสอนอยู่นี้ก็คือวิธีการดาวน์โหลดจาก iTunes นะครับ วิธีการดาวน์โหลดจาก iTunes เนี่ยมันดียังไงนะครับ ข้อดีของมันนะครับ อย่างแรกนะครับที่ผมได้นะครับ ก็คือมันสะดวกดีนะครับ ในการดาวน์โหลดในการจะเอา แอปลงไปในเครื่อง ซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ย แอปเรามีอุปกรณ์มากกว่า 1 อุปกรณ์เช่นเรามี iPhone iPad หรือเรามี iPhone มากกว่า 1 เครื่องเนี่ย เราสามารถจะรวมแอปทุกแอปเนี่ยที่เราสนใจเนี่ยไว้ใน iTunes ก่อน แล้วเราก็ดาวน์โหลดเข้าไปในเครื่องโดยที่ ผ่าน iTunes แบบง่ายๆครับคือเชื่อมต่อแล้วก็ sync แอปลงไป ข้อดีของมันอีกอย่างคือ สมมุติว่าเราซื้อแอปเนี่ยเป็นแอปที่เสียตังค์เนี่ยเรา จะซื้อเก็บไว้ใน iTunes นะครับ เสร็จจากนั้นนะครับ เราก็จะแจกจ่ายไปในอุปกรณ์ iOS ของเรา iPhone iPad เนี่ย ไปได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อทีละเครื่องทีละเครื่องนะครับ ก็คือเก็บไว้ใน iTunes อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราซื้อแอปมาไว้เนี่ยแล้วเราก็เก็บไว้ใน iTunes ก่อน แล้วเราก็อยากจะเอาใส่ไว้ใน iPhone iPad เราก็เอาเครื่องมาเชื่อมต่อนะครับ ก็อันนี้คือข้อดีของมัน วิธีการดาวน์โหลดมันก็ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆ เชื่อมต่อ โทรศัพท์นะครับ เข้ากับโปรแกรม iTunes คือเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เปิด iTunes ขึ้นมา ก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้ แล้วจะมีเมนูตรงนี้เป็นเมนูแอป สำหรับใครที่ไม่มีเมนูแอปตรงนี้นะครับ ก็กดที่ edit ตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับแอปพลิเคชันนะครับ กดตอนออกไป อาจจะได้หน้าตาแบบนี้มาก่อน เราก็เลือกตรงนี้เป็นแอปนะครับ ก็จะได้หน้าตาแอปพลิเคชันแบบนี้ จะเป็นหน้าตาของแอป หลังจากนั้นนะครับ เราทำการดาวน์โหลดแอปเข้ามาในส่วนของ iTunes ก่อน รูปแบบของมันก็คือเราต้องโหลดแอป เก็บมาไว้ใน iTunes ก่อน จากนั้นนะครับ ก็ sync จาก iTunes ลงไปใน iPhone หรือ iPad อีกทีหนึ่งนะครับ เรามาโหลดแอปเข้าไปใน iTunes ก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าตานี้นะครับ แล้วกดมาที่ App Store นะครับ เราก็จะได้หน้าต่างของ App Store นะครับ ก็จะมีแอปต่างๆ ที่เราจะเลือกมากมาย ใน App Store นะครับ จะมีหน้าต่างอยู่ทั้งหมด 2 หน้าต่าง คือ iPhone และ iPad นะครับ มันต่างกันตรงไหนนะครับ ก็มันต่างกันตามชื่ออุปกรณ์นะครับ เพราะว่า ผู้พัฒนาเนี่ยเขาพัฒนาแอปมา 2 แบบ ก็คืออาจจะเป็นแอปเดียวกันนะครับ แต่ว่าพัฒนามาคนละแบบ ก็คือแอปพัฒนาให้รองรับเฉพาะ iPad กับแอปพัฒนาให้รองรับเฉพาะ iPhone หลักๆที่เราเห็นความต่างนะครับ ก็คือเรื่องของ resolution นะครับ คือความขนาดของหน้าจอจะไม่เท่ากัน ถ้าเราใช้ iPad อยู่นะครับ แล้วเราไปโหลด แอปของ iPhone นะครับ หน้าต่างของแอปที่เราโหลดมาใส่ใน iPad เนี่ย มันจะมีขนาดเล็กเท่ากับ iPhone ซึ่งมันอาจจะไม่เต็มหน้า เพราะว่าเขาทำให้รองรับ iPhone นะครับ ก็คือเอาง่ายๆครับ ถ้าเราใช้ iPhone เราก็ให้เราโหลดแอปของ iPhone เราใช้ iPad ก็ดาวน์โหลดแอปของ iPad นะครับ ตรงนี้จะแตกต่างกันนะครับ ก็สำคัญพอสมควรนะครับ อันนี้ผมใช้ iPhone อยู่ ผมก็เลือกเป็น iPhone จากนั้นนะครับ ก็จะเลือกแอปที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับ แอปจะมี 2 แบบก็คือเสียตังค์นะครับ และฟรี เสียตังค์ก็คือจะเป็นแอปที่เราต้องทำการซื้อ อาจจะใส่หมายเลขบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ซื้อลงไป ก็จะมีราคาเริ่มต้นจากที่ 9 บาทนะครับ จนถึงหลักร้อยหลักพันนะครับ หลักสิบหลักร้อยหลักพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็น top นะครับ top แอปที่เสียตังค์ และอีกอย่างก็คือเป็นแอปที่ฟรีไม่เสียตังค์นะครับ อันนี้จะเป็น top ของฟรีนะครับ อันนี้คือเป็นแอปที่เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยโดยที่ไม่ต้องจำเป็นต้องเสียเงินนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นนะครับ ก็จะมีแอปที่เสียตังค์กับเหมือนกันนะครับ ผมจะเลือกแอปฟรีก่อนแล้วกันครับ เราสามารถจะเลือกดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีฟรีได้นะครับ ผมจะลองเลือกมาสัก 2 แอปนะครับ ผมจะเริ่มดาวน์โหลดแอปนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลากดดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับ ในโปรแกรม iTunes จะมีให้เราใส่ Apple ID เราก็ใส่ Apple ID ลงไป อันนี้ผมเพิ่งดาวน์โหลดไปก็เลยไม่ต้องใส่ ผมจะเลือกดาวน์โหลดอีกสักหนึ่งแอปนะครับ เป็นแอปอะไรดี แอปนี้แล้วกัน ดาวน์โหลดทั้งหมด 2 แอปนะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ จะมีการดาวน์โหลดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นว่าดาวน์โหลดอยู่เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็กด back ตรงนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ แล้วก็ให้มาหน้าต่างของแอป ผมดาวน์โหลดแอป Detox มาแล้วนะครับ 1 แอป เหลืออีก 1 แอปกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ ขนาดค่อนข้างที่ใหญ่พอสมควร100 กว่าเมกมาสังเกตที่แอปแรกก่อนแล้วกันว่าจะทำให้ดูแอปแรกก่อน การใส่แอปพลิเคชันเนี่ยจะทำได้ 2 กรณีด้วยกัน คือใส่ตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ไปที่หน้าตาเนี่ย แล้วก็ลากลงมาตรงนี้นะครับ ได้เลยกับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราเข้าไปใน iPhone แล้วเราก็ใส่เข้าไป ผมจะทำให้ดูแบบแรกก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำยอมรับอนุญาตก่อน 1 ครั้งนะครับผมจะทำให้ดูเลยแล้วกัน ผมจะเริ่มใส่แอปเข้าไปนะครับ ลากนะครับ คลิกตรงนี้ลากลงไปนะครับ ตรงนี้สังเกตนะครับ ครั้งแรกนะครับจะขึ้นว่านะครับ this computer is no longer Authorized นะครับ to app นะครับ ก็คือประมาณว่าเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ยังไม่ได้รับการอนุญาตในการติดตั้งแอปลงไปนะครับสำหรับ iPhone เครื่องนี้นะครับ เราก็จำเป็นต้องทำการอนุญาตเพื่อที่จะติดตั้งแอปลงไปใน iPhone ก่อนนะครับ จากแอปจาก iTunes นะครับ ก็ถ้าใครขึ้น Error ตัวนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปแก้ไขตรงไหนนะครับสมมติว่าบางทีเนี่ยเรากดเข้าไปเนี่ยมันไม่มีให้เรากด Authorize หรืออนุญาตนะครับ เราจำเป็นต้องเข้าไปทำการอนุญาตก่อนนะครับ วิธีการครั้งแรกเราจะทำครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ให้กดที่ Account ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้กดเนี้ยตรงที่เขียนว่า Authorize นะครับ จากนั้นให้กด Authorize this computer นะครับ เมนูนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราคล้ายๆการโหลดแอปนะครับ ก็จะมีให้เราใส่Apple ID นะครับ เราสามารถจะใส่ Apple ID ของเราได้นะครับ ก็เป็น Apple ID ของเครื่องของเรานะครับ ก็ใส่มันลงไปนะครับ เราก็กด Authorize จากนั้นนะครับก็จะขึ้นว่า Accessing นะครับ Accessing iTunes นะครับ ก็จะขึ้นว่าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว อนุญาตสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้แล้ว เพื่อที่จะดาวน์โหลดลงไปใน iTunes แล้ว ก็จะเราสามารถที่จะทำการ ติดตั้งแอปพลิเคชันลงไปใน iPhone ของเราได้เลยนะครับ ก็ ทำเหมือนเดิมครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ลากเข้ามา ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ iPhone นะครับ ที่เขียนว่าที่ไว้ iPhone แล้วก็มีชื่อของเรานะครับ ลากเข้ามานะครับเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยลากเข้าไปลักษณะอย่างเงี้ยครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ แล้วก็ปล่อย สังเกตข้างล่างนะครับ จะเขียนว่า syncing นะครับ แล้วก็เนี่ย copy 1 of 1 นะครับ แล้วก็ชื่อโปรแกรมก็คือ copy ไฟล์ 1 ไฟล์จาก 1 ไฟล์จาก 1 ไฟล์ที่ชื่อ BeeTalk ลงไป สังเกตนะครับ ลองเราเปิดที่ iPhone ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสะท้อนหน้าจอ iPhone ให้ดูนะครับ สังเกตว่า iTunes ของเรานะครับ ก็จะมีการติดตั้ง BeeTalk ลงไปในเครื่องเรียบร้อยนะครับ ที่จะทำเปิดหน้านี้ค้างเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะมีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับของ BeeTalk ลงไปจากที่ผมลากลงมา กับอีกอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือเป็นการติดตั้ง ใน iPhone ของเรานะครับ ให้เลือกไปที่ iPhone ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับจะมีหน้าต่างแอป แล้วจากนั้นจะมีคำว่า install นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า install อยู่ ให้เลือก install ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าจะกดติดตั้งแอปตรงนี้นะครับ ซึ่ง BeeTalk ผมติดตั้งไปแล้วแบบแรกนะครับ อันนี้เป็นแบบที่2จากนั้นก็คือให้เรากด install หลังจากเรากด install แล้วนะครับ ก็จะมีตรงนี้ขึ้นว่า will install ก็คือยังไม่ install แต่ว่าจะขึ้นว่าจะ install นะครับ เราต้องมีการ apply ด้านล่างตรงนี้ก่อน1ครั้งนะครับ เพื่อจะ install แอปตัวนี้ลงไปใน iPhone นะครับ ก็ให้เราทำการ apply แล้วดูความเปลี่ยนแปลงที่ iPhone นะครับดูที่ iPhone นะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างของ iPhone นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า Copy นะครับ Copy กำลัง Copy ลงไป iPhone ก็ขึ้นว่า Sync นะครับ เห็นไหมด้านบนตรงนี้ครับ จะขึ้นว่า Sync นะครับ ที่มีการติดตั้งแอปลงไปใน iPhone นะครับ ด้านบนก็จะ Sync อยู่ เห็นไหมเขาจะขึ้นว่ากำลังติดตั้ง เพียงเท่านี้นะครับ iPhone ของเราก็จะมีแอป ติดตั้งขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่ เราคลิกที่ install ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้น remove เหมือนกันนะครับ เราสามารถลบแอปตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ผ่านหน้าจอตัวนี้ สมมติว่าผมไม่ต้องการ BTalk นะครับ ผมก็กด remove นะครับ ผมจะทำการกด remove มันออกนะครับ จะขึ้นว่า view remove ก็คือจะ ลบนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ apply แล้วกดตรงนี้ remove นะครับ ก็จะทำการ remove แอป BTalk ออก ก็ให้รอนะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ จะทำการซิงค์ครับ ให้รอสักครู่นะครับ ดูนะครับ แอป BTalk ก็จะหายไปแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้จึงเป็นการ remove ออก ก็เป็นการติดตั้งแล้วลองลบออกดู ก็วิธีการติดตั้งก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็จะมี2อย่างคือติดตั้ง ในส่วนของ iPhone เองนะครับ แล้วไม่ก็ลากมาแบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ คือลบมาแล้วก็ลากแบบนี้แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ก็ ประเด็นสำคัญนะครับ เราต้องมีการยอมรับ คอมพิวเตอร์ครั้งนี้ก่อนก็คืออนุญาตคอมพิวเตอร์ครั้งนี้ก่อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ใครที่ติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็จะอาจเนี่ยประเด็นสำคัญเนี่ยหลายคนติดปัญหาเรื่องเนี้ย ไม่ได้ยอมรับก็เลยมันขึ้น error ขึ้นมาบางคนก็ไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ ก็ให้มาแก้ไขที่ตรงนี้นะครับ ก็ให้ใส่ Apple ID ลงไปนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ การโหลดแอปพลิเคชันนะครับใน iTunes นะครับ ลงในโทรศัพท์ของ iPhone นะครับ หรือไม่ก็ iPad ก็จะมีอยู่แค่นี้ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับในการติดตั้ง หรือไม่เข้าใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามด้านล่างคลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะ หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ